มาใหม่ไม่พักขายกันไม่ทันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับโช้ค Profender สำหรับ เอส ศูนย์ ห้า นะครับ นี่เรามาดูก่อนเลยครับ ในตัวนี้นะครับ อะไรที่มันมาใหม่ นี่ผมขอนี่เลยไฮไลท์ครับ ตัวปรับโช้คนะครับ ที่จะต่อจากโช้คข้างในนะครับ ถ้าคนที่ใช้ เอส ศูนย์ ห้า หรือ เอส ศูนย์ เจ็ด Deepal จะรู้อยู่แล้วว่าไอตัวปรับโช้คเนี่ย ผมมีลูกค้าลูกค้าขอให้เจาะเลยเพราะว่ามันปรับไม่ได้นะครับ ทีนี้ Profender ก็จัดมาให้ครับ เป็นตัวสายปรับนะครับ ต่อจากหัวโช้คมา ซึ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว ตัวนี้มันจะเป็นที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ของรถอ่ะไอสวิตช์ของรถอยู่แล้ว นี่เราก็เปิดได้เลย ตัวนี้สามารถหมุนปรับได้เลยนะครับ นี่เราเอามือหมุนได้ครับ ซ้ายขวาเหมือนกันดูข้างขวาครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ add-on เพิ่มนะครับ ซึ่งในชุดเนี่ยของ เอส ศูนย์ ห้า เนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มมาอีกประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับจากทาง Profender ก็คือได้หน้าหลังเลย ในตัวด้านหลังนะครับ ทาง Profender จะต่อออกมาให้ประมาณแบบนี้นะครับ นี่เราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่สายจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ลองซูมไป นี่อยู่แบบนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไป test กันครับ สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีพี่ๆนะครับ อันนี้ครับ อันนี้พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อบายครับ
เป็น
เป็นวิศวกร อาร์ ไอ ไอ ครับ
อ่าเรานั่งกับวิศวะนะครับ แล้วก็จะมีพี่เซลล์อยู่ด้านหลังนะครับ
ผมเอกครับ
เนี่ยครับผมพี่เอกครับ
เป็นเซลล์ดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
อ่าเฟี้ยวเลย ในตัวนี้เป็น Profender รุ่นไหนครับพี่บายครับ
เป็นตัว FITZ FITZ ก็คือตัวลูกสูบขนาด สี่สิบหก มิลครับ
ตัวนี้ก็จะปรับได้ สิบหก ระดับ
ปรับได้ปรับ rebound ได้ สิบหก ระดับ
อ่า เฮ้ยรอยต่อสะพานดีนะจำเจิมโอเคเลยอ่ะ คือออกมาคือรู้เลย อันนี้คือปรับเบอร์ไว้เท่าไหร่บ้างพี่
ตัวนี้ปรับ แปด ไว้หน้าหลังเลยครับ ปรับเบอร์เบอร์กลางไว้
standard เลย
standard เลยครับ
อืม โอเคเลย อันนี้คือนั่งเต็มสี่คนนะครับ ตอนนี้นะครับผมวิ่งอยู่เส้นพานกนะครับ ซึ่งถนนเนี่ยจะเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วลูกค้าใส่เป็นล้อขอบ ยี่สิบ กับยางโตโยซีวันสองสี่ห้าสี่ห้ายี่สิบ ตอนแรกลูกค้าบอกว่าเออแบบ มันดูไม่นุ่มนวลเท่าขอบ สิบแปด ของเดิมที่ติดรถ แต่ผมมองว่า อันนี้มันก็ไม่ได้แข็งกระด้างนะ รอยต่อเก็บดีเลยนะ แบบดีเลยอะแบบดีจริงๆ แบบไม่อวยเลย ถ้าเกิดใครดูคลิปอยากให้ได้ลองจริงครับ กับ Profender FITZ ชุดนี้ เนี่ย มันซับแรงนุ่มนวลชวนฝัน บอกเลยว่าคนนั่งข้างหลับได้อะนี่เดี๋ยวผมอาจจะ test แบบว่าใช้ความรวดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามีน้อย <laughs> การเปลี่ยนเลนถือว่าดีเลี้ยวคม เนี่ยปกติถ้าเป็นโช้คเดิมนะ ของเดิมเนี่ยแล้วถ้าเป็นคอนกรีตเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสับ แล้วคนนั่งหลังเนี่ยมันจะรู้สึกเมาเมานะครับ เอส ศูนย์ ห้า เอส ศูนย์ เจ็ด ไม่หนีกันมาก ต่างแค่ขอบล้อ ช่วงล่างไม่ได้หนีกันมากนะครับ เอส ศูนย์ ห้า ก็จะขนาดย่อมลงมากว่า ผมรู้สึกว่าข้างหลังมันซับดีมากเลยนะเวลาจำสะพานต้องถาม พี่เอกกับตากล้องเราว่า มันยวบไปไหมอะไรเงี้ยครับ
เอานุ่มก็โอเค
ถ้าคนสไตล์ชอบนุ่มเนี่ย ขับในเมืองขับความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยผมคิดว่าเบอร์แปดข้างหลังนี่โอเคเลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าคนชอบความเร็วหน่อยขับสติเอ่อ sport use แบบเนี้ย
ครับ
อาจจะลองเพิ่มเบอร์ข้างหลังให้มันหนืดขึ้นเป็นเบอร์สิบหรือว่าเบอร์สิบสองแบบเนี้ยอ่าแต่ว่าถ้า กรณีที่เพิ่มขึ้นมาถึงสี่ระดับหน้าต่างกันเนี่ยคือแนะนำว่าให้เพิ่มข้างหน้าด้วยอีกสองเบอร์
ครับ
อ่าครับ
แต่แค่หน้าแปดหลังแปดผมว่า work แล้วนะ work เลยพี่เอก พี่บายวิศวกร ผมนั่งเงียบเลยนั่งเก่งเลย <laughs> มองมาอีกทีนี่ร้อยกว่าแล้ว
นิ่งครับ ร้อยร้อยกว่าครับ
<laughs> ด้วยความรถมันนิ่งพี่บายผมว่า พอรถมันนิ่งอ่ะ มันก็ไปได้ ของเดิมนะ <laughs> ไม่อยากจะพูดลูกค้าบ่นทุกคนขออนุญาตนิดนึงนะครับทีมงานจับไว้นิดนึงนะครับ
โอ้แทบไม่ต้องจับเลยพี่เอาอยู่
รอเอียดด้วยเป็นไง แต่คือโช้ค Profender พี แซด ชุดนี้เอาอยู่ครับ ดีเลยอ่ะ ดีจริง
ช่วงจังหวะไต่ความเร็วนี่คือไม่รู้สึกเลยนะ
ผมว่านะพี่เอกถ้าเราแบบว่า ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนขับเร็วอ่ะ
อ่า
ด้วยด้วย character คนขับเนาะผมว่า เพิ่มข้างหลังอีกสักเบอร์สองเบอร์อะผมว่า work เลย
work เลยถ้าขับคนเดียวแล้วแบบเป็นแบบอยากอยากจะลองใช้สมรรถนะของรถไฟฟ้าที่แบบความเร็วขึ้น เร็วๆแบบเนี้ย
ครับ
ผมมองว่าแบบข้างหน้าแปดหลังสิบเนี่ยคือจบ แน่นอน
ใช่
อ่า แล้วก็คือสำหรับตัวเนี้ยคือเราพัฒนาตัวสายปรับย้ายตำแหน่งสายปรับด้านหลังเพื่อให้ลูกค้าปรับง่ายขึ้นแล้วด้วยแบบนี้ก็คือไม่ต้องก้มล้วงไปปรับในซุ้มล้อแล้วจะมีสายย้ายตัวสายปรับขึ้นมา
ครับ อ่า ออกมาเอาใจลูกค้าสุดๆเลย
อ่าแบบ โอ้แบบพูดง่ายๆว่าสำหรับคนที่แบบอยากจะลอง feeling อยากจะดูความแตกต่างของ feeling แต่ละเบอร์แบบเนี้ยคือ การปรับ set feeling เนี่ยคือสามารถทำเองที่บ้านได้เลย
ครับ
นะครับผม
อ่า
เยี่ยมเลยนี่ตัวเนี้ย
มีสายปรับให้ทั้งหน้าหลัง
ใช่ครับเอ่อช่วงนี้ก็คืออุปกรณ์พวกนี้เรามีเข้าไปให้ครบเซตเลย
ครับ
นะครับ
ทำมาออกมาได้ครอบคลุมครับกับ Profender ลูกค้าที่ใส่ Profender บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ การดูแลหลังการขายก็ดีเยี่ยมครับ มีทีม อาร์ แอนด์ ดี คอย support เราอยู่ตลอดนะครับ แบบขับสบายเน้นในเมืองเนาะ
ลูกค้าที่คาดหวังแบบอยากให้มันเนียนเหมือนยุโรปอันเนี้ย
ได้เลยอ่ะ
บอกเลยว่าโช้ค Profender FITZ ชุดนี้สำหรับ เอส ศูนย์ ห้า เจิดการันตีว่าดีจริง ไม่ดีจริง ผมถอดคืนรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ บอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนแล้วลูกค้าเนี่ยบอกว่าใส่ขอบ ยี่สิบ เอ้ยรู้สึกกระด้างผมบอกเลยว่าไม่นะครับ ถ้าขอบ ยี่สิบ ไม่กระด้างขอบ สิบแปด ล้อเดิมไม่กระด้างแน่นอนครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นล้อเวฟขอบ ยี่สิบ โตโยเทียวันไซส์ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเนียนโคตรดีจริง feel ยุโรปเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบนะครับในเรื่องของความนุ่มนวลขับสบายรถนิ่ง ไม่รู้สึกนะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับหรือโทรหาน้องเจอได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ครับ ทักมาโทรเข้ามาจองกันได้เลยครับผมนะ พี่ท่านอื่นก็รอ test อยู่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ